ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงประโยคที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆใน conan The Movie ภาคแรกๆนะครับ ก็คือประโยคพ่อสอนให้ที่ฮาวายครับ โดยประโยคพ่อสอนให้ที่ฮาวายเนี่ย จะมีปรากฏเฉพาะใน The Movie เท่านั้น จะไม่มีในมังงะหรืออนิเมะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆเหมือนกับคำถามของดร.อากาสะที่จะปรากฏเฉพาะใน The Movie เช่นกัน โดยในคลิปนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า skill หรือทักษะที่พ่อสอนให้ที่ฮาวายเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ก็เชิญรับชมกันได้เลยครับ ทักษะที่ 1 ยิงปืนในยอดนักสืบจิ๋ว conan The Movie 2 คดีฆาตกรรมไพ่ปริศนา โดยในภาคนี้นะครับจะเป็นฉากในตอนท้ายของเรื่องที่รันโดนคนร้ายจับตัวไปยังดาดฟ้า พวกโคนัน โคโกโร่ สารวัตรเมงุเระและหมวดชิราโทริจึงตามขึ้นไปช่วย โดยที่ดาดฟ้านั้นทางคนร้ายได้สั่งให้หมวดชิราโทริโยนปืนมาให้ตน หมวดชิราโทริจึงได้โยนปืนออกไป โดยรอกะจังหวะที่คนร้ายนั้นก้มลงมาเก็บปืน เพื่อจะได้เข้าชาร์จจับกุม แต่คนร้ายก็ไหวตัวทัน จึงได้สั่งให้โคนันมาเก็บปืนและเอามาให้ตน โคนันก็ได้ออกไปเก็บปืน และระหว่างที่ถือปืนอยู่ โคนันนั้นก็ได้นึกถึงวิธีการช่วยตัวประกันของโคโกโร่ในครั้งอดีต จึงทำการเล็งปืนไปยังฝั่งคนร้าย และยิงออกไปเฉี่ยวบริเวณต้นขาของรัน ทำให้รันนั้นบาดเจ็บและล้มลง เพราะในมุมมองของคนร้ายที่กำลังจะคิดหนีนั้น หากว่าเก็บตัวประกันที่บาดเจ็บเอาไว้ก็จะเป็นภาระเปล่าๆ คนร้ายจึงทิ้งรันและพยายามจะหาทางหนีอื่น แต่ในระหว่างนั้นเองโคโกโร่ก็ได้พุ่งเข้าไปชาร์จจับกลุ่มคนร้ายได้สำเร็จ และโคนันก็ได้เข้าไปช่วยตัวประกันอย่างรันออกมาได้นั่นเอง โดยในตอนท้ายของเรื่องนี้นะครับ โคนันก็ได้บอกว่า ตัวเขานั้นได้เรียน skill ยิงปืนมาจากพ่อที่ฮาวาย
ที่จริงอะตอนที่เราไปตากอากาศที่ฮาวาย เราให้พ่อสอนยิงให้บ่อยๆที่สนามยิงปืนที่โน่น เรื่องนี้จะบอกใครไม่ได้ด้วย แต่ว่าเราก็ทำให้รันมีความหลังที่เจ็บปวดจนได้สิ
ทักษะที่ 2 ขับเรือ ในยอดนักสืบจิ๋ว conan The Movie 4 คดีฆาตกรรมในตามรณะ ในภาคนี้จะเป็นฉากที่รันกับโคนันกำลังหนีการไล่ล่าจากคนร้ายใน Tropical Land โคนันจึงได้คิดแผนทำการขับเรือหนีจากโซนสวนสนุกหนึ่งไปยังอีกโซนหนึ่ง โดยในระหว่างที่ขับเรืออยู่นั่นเอง รันที่ความจำเสื่อมจึงได้ถามโคนันที่กำลังขับเรือว่า
conan คุงไปหัดขับเรือมาจากไหนอะ
พ่อสอนให้ที่ฮาวายยังไงล่ะ
ทักษะที่ 3 ขับรถ ในยอดนักสืบจิ๋ว conan The Movie 5 คดีปริศนาเส้นตายสู่สวรรค์ ใน The Movie นี้จะเป็นฉากที่กลุ่มนักสืบเยาวชนติดอยู่บริเวณชั้นบนสุดของตึกทวินทาวเวอร์ที่กำลังถูกไฟไหม้ลามขึ้นมายังชั้นบน และภายในชั้นที่อยู่นั้นได้มีการติดตั้งระเบิดเอาไว้อีกด้วย และจะระเบิดภายในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า conan ซึ่งสังเกตได้ว่าตึกทวินทาวเวอร์นี้เป็นตึกแฝดที่มีอาคารคู่อยู่อีกฝั่ง จึงคิดวิธีหนีออกจากที่นี่โดยการขับรถข้ามจากตึกหนึ่งไปยังอีกตึกหนึ่ง โดยอาศัยแรงลมที่ได้จากการระเบิด เป็นตัวช่วยส่งรถให้ไปถึงอีกฝั่งหนึ่งได้นั่นเอง โดยในตอนจบหลังจากที่ข้ามออกมาได้แล้ว มิซึฮิโกะก็ได้ถาม conan ว่า
ว่าแต่ว่า conan คุงอ่ะไปหัดขับรถที่ไหนมาเหรอครับเนี่ย
อ๋อคุณพ่อสอนให้ที่ฮาวาย
อะ
ทักษะที่ 4 ขับเครื่องบิน ในยอดนักสืบจิ๋ว conan The Movie 8 มนตราแห่งรัตติกาลสีเงิน ใน The Movie นี้จะเป็นฉากที่พวก conan นั้นนั่งเครื่องบินไปยังฮาโกดาเตะ และได้เกิดคดีฆาตกรรมบนเครื่องบินขึ้น กัปตันและรองกัปตันของเครื่องบินก็ได้โดนลูกหลงจากสารพิษไซยาไนด์ไปด้วย ทำให้ไม่สามารถบังคับเครื่องบินได้ จึงต้องมีการหาคนมาบังคับเครื่องบินแทน จอมโจรคิดที่ในตอนนั้นปลอมตัวเป็นชินโจจึงได้เสนอตัวมาบังคับเครื่องให้ และเสนอให้ conan นั้นมาเป็นผู้ช่วยนักบิน ในระหว่างที่บังคับเครื่องบินอยู่นั่นเอง จอมโจรคิดในร่างของชินโจก็ได้ถาม conan ขึ้นมาว่า
นายน่ะรู้จักวิธีบังคับแฟลปกับเกียร์หรือเปล่า
รู้สิ เพราะพ่อฉันน่ะเคยสอนวิธีขับเครื่องเซสนาให้ที่ฮาวายน่ะ
อย่างนี้นี่เองอะถ้าก็ว่าฉันเลือกคนไม่ผิดแล้วนะงานเนี้ย
แต่ว่ามันก็แค่ตอนอยู่บนพื้นน่ะ แต่ยังไม่เคยขึ้นบินจริงๆหรอกนะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ทักษะ skill พ่อสอนให้ที่ฮาวาย และก็ขอเสริมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ จะเป็นเรื่องที่คนเข้าใจผิดกันเยอะอยู่ เกี่ยวกับการขับเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ใน The Movie 2 ที่เข้าใจกันว่าเป็นทักษะที่พ่อสอนให้ที่ฮาวายเหมือนกัน ซึ่งในเรื่อง conan บอกแค่ว่าเคยขับเฮลิคอปเตอร์มาแล้วหลายครั้งแค่นั้นเอง ไม่ได้บอกว่าพ่อสอนให้ที่ฮาวายแต่อย่างใด
เราจะลองจอดที่สนามโรงเรียนนะครับ คุณลุงคอยควบคุม pedal กับ collective ได้ด้วยนะครับ
เฮ้ย โอ้เจ้าบ้า อย่านะแกคิดจะฆ่าพวกเราเหรอ
ไม่ต้องห่วงแล้วครับ ตอนผมเป็นเด็กอะผมเคยขับมาหลายครั้งแล้วล่ะนะ
แล้วตอนนี้แกไม่ใช่เด็กหรือไงฮะ
โดยที่ว่าตอนเด็กๆได้ขับมาแล้วหลายครั้งนั้น ก็จะไปตรงกับช่วงแรกๆที่พวกเด็กๆนักสืบเยาวชนได้ไปที่พิพิธภัณฑ์เครื่องบินกัน และอยากจะนั่งเครื่องเฮลิคอปเตอร์ แต่โคนันก็บอกว่าเครื่องเฮลิคอปเตอร์นี้สามารถนั่งได้เฉพาะกับเด็กที่โตตั้งแต่ป.5 ขึ้นไปเท่านั้น และก็ได้นึกเป็นเสียงในหัวว่าเมื่อตอนป.5 นั้น ตัวโคนันนั้นเคยลองขับมาจนเบื่อแล้วนั่นเอง
ขอโทษนะ ตอนที่ฉันอยู่ป.5 น่ะฉันเล่นจนเบื่อแล้วละ
ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปมากๆนะครับ เหมือนเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe ถ้ามีความเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ตรงด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นอย่างสูงครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ